สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้เรามาตกหมายเดิมของตะวาเจ้า ขวาบนบ้านท่ามเจ้า เอาหลังตาหลังเจ็ดซอกตาสองเซนเกิงกับ สองจุด เออตาสองเซนเกิงกับตาสองเซนเจ้า ตอนนี้จะเป็นตาห่างถ้าได้จะเป็นป่าตัวใหญ่เจ้า มาพอคำแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า ได้ปลาขาวเจ้า มานมานเจ้า อืม เอวเจ้า ได้ปลากดเจ้า
อุ้ย เอามาเพื่อ
ได้ปลาตะเพียนเจ้า ได้ปลาตะเพียนเจ้า
ปลาตัวใหญ่
เจ้า ได้หอยกาบเจ้า ได้ปลาขาวหนึ่งตัวเจ้า
นั่นน่ะ
ก็ไปโต๊ะต้อยเต้า เจ้าโอ๊ยโอ๊ยได้ปลาอย่างเจ้าโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยร้องไประวัง เฮ้ย
เจ้าปลาได้ปลาโบเจ้า
อุ้ย เลิศ
มานมานเจ้าปลาโบตัวใหญ่เจ้า
อุ้ยเลิศ แม่เอื้อยเจ้า
<laughs> อลิสเขาอลิสโยโกะกับแอลินเขาคอยสาบแช่งเจ้าป้าอยู่ข้างบนเจ้านี่เจ้าได้ปลาบูตัวใหญ่เลยเจ้า
แม่เอื้อย ปล่อยไปเหี่ยก็พอกะนี่
ยกเจ้า
วันนี้อู้ลามกหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
ฮะ ไอ้
วันนี้วันพระหนา
ไอ้
ได้ปลาตะเพียนทรายตัวใหญ่เจ้า
นี่เขากระเจยกูหุยแต่กา
<laughs> อลิสกล่องเชียร์เสียงดังขนาดเจ้าอยู่บนขัวเจ้า
เออ แพบนี่เลยนะ เนี่ย มาละ ปลาเริ่มล่องแล้วจ้ากูเขาอันนี้นะตกจำอะ <laughs> อ่อนไปอ่อนมาอ่ะ ฮั่น
อุ้ย
โลด
โอ้ยโอ้ยเจ้าป้าได้หลายตัวเจ้า
อุ้ย อุ้ย
โอ
เจ้า
้ มาเป็นมูเลย
มาแล้วเจ้า
ลองละเริ่มลองละ
ไอ้ลองให้ไปอ่ะ
ปลาสร้อยข้างลาย
สี่ห้าตัวเด้อ สดได้ปากทอดหลดละ
อุ้ย จะจุ้งไหนเดี๋ยวลูกโก้เห็นเนาะ
มันจะมาแรงหรือเปล่า
ได้สี่ตัวเจ้าปลาตัวงามๆเลยเจ้า
เนี่ยเดี๋ยว เข้ากับเข้ากันนักเลย
ไอ้ลองลูกกรุงเทพมาเลยอ่ะสภาพยังหยวก
กล้าม ขึ้น
ยกเจ้า
อุ้ย
อุ้ย
ติดแล้วโอ้
ได้ปลาตะเพียนเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า
อ่ะกระเทยเริ่มได้เปล่าละ
เพิ่นอยู่แถวบนพุ่นน่ะกระดิกกระดิกกระดิกเพิ่นลงมา บาปกรรมบาปกรรมนี่
ไอ้คิดจะอ้างมากับเอ็นดูมันเยอะเนาะ
เขาจะหวานอะไรอีก
หันแผ่นหลังกระเทยอ่ะ
เออหลังคือธัญญาเพชรดิศาสตร์
นั่น
อุ้ยได้เนี่ย
ได้ปลาสร้อยข้างลายเจ้า
ตัวปลาสไตล์มันล่องเลยนะ
มาลองมาหันได้ปลาสไตล์ได้หนะช่วงเนี้ย
ปลาสไตล์นี่แอดแนบโหลที่น่ะเอาเข้าข้างห่อนข้างนู้นกินนี่น่ะ
เจ้า
ข่าวโต๊ะโต๊ะจะโยกแล้วมันก็
อืม
เขาก็ใส่เลยไปดาว
แม่น
ยกเจ้า
จากเซฟอุ้ยได้อยู่
โอ้ยอะไร
ได้ปลานิลเจ้า มืดแล้วเจ้าจะบอกค่อยหันแล้วเจ้า โอเคเจ้ามาพอผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้าว่าวันนี้จะได้กอวันนี้จะฮื้อโยโกะเจ้า โยโกะมาได้กินป่าเมินละหลายปีแล้วเจ้า
โยโกมักปลาหลิม
ปลาบูเกาะ
โตมากปลาหลิมหัวมน
เดี๋ยวกัน ลงมา โอเคลูกข้างเลย
เนี่ยเอาขึ้นทำไม
โอเค นี่เจ้า แล้วพอผลสรุปป๋า ซูมเข้ามา นี่เจ้าวันนี้ได้ป่าบู ได้ป่าซ้ายข้างลายเจ้า ปลาทอดอยู่เจ้าได้ป่าแว่นป่าตะเพียนซ้าย ป่านินเจ้า ได้สักสองขีดเจ้า
ปิดคลิป
โอเคเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเจ้าป้านะเจ้า คลิปหน้าป้ากันไหมเจ้าขอบคุณนักๆเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจ้า